สักรอบไป
ปฏิบัติการสังหาร
โอเค ดูซิไม่ได้เล่นนานจะเล่นได้ไหม ลองเล่นกับบอท easy เลยนะเนี่ย ขวานบินไปดิ เฮ้ย บอโดน คือบอโดน เหี้ยแล้วไง ยืนจ้องหน้าไปดิจังหวะนี้ สะบัดไม่โดน โนโคไปดิ ไอ้เหี้ยโนโคไม่โดน เกือบตาย ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็อาจจะมีลงมั้งนะ โอ้ไม่โดน ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ หรืออาจจะลงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ทำงานนะครับ ไปทำงานยันนู่น ปีใหม่นะครับ ทำยัน วันที่8วันที่9มั้งปีใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ เลิกงานมาก็นอน วันนี้ก็มาลองหูฟัง นะครับ ซื้อหูฟังมาใหม่ ตัว เผื่อใครถามอ่ะ หูฟังใหม่ซื้อตัวนี่อะไรอ่ะ S I อะไรวะ Acer Predator Gaming Headset หรือว่าไอเนี่ยอะไรนะ SteelSeries Siberia 200 นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือทาง SteelSeries ผลิต แต่ ทาง Acer ไป ปั๊มแบรนด์ตัวเองนะครับ วันนี้มาลองหูฟังกันเถอะ ลองสไนใหม่หน่อยสิ ไม่ได้เล่นนานเฮ้ย ทำงานก็จะเปลี่ยนเซ็ต gaming gear ใหม่หมดนะครับ ถ้าตังเหลือก็อาจจะเพิ่ม ความแรงแต่งคอมด้วย แต่ไม่น่าเหลือ ก็จะเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่ เปลี่ยนอะไรใหม่หมดนะครับ ก็ทยอยซื้อทีละชิ้นแล้วล่ะ ซื้อทีเดียวไม่ไหวจริงๆ เอาบ่อ เฮ้ยบ่โดน บ่โดน เฮ้ย คือบ่ถือ คือบ่ถือตายสิครับ รออะไร 101ศพ เฮ้ย เยอะไป รีโหลดกัน หวังว่ามันคงไม่เห็นหรอกมัน โอ้โห มึง จะเช็คอะไรขนาดนั้น แสดงว่า ฝั่งนี้มันเอาเรื่องนะ แจ่มแมวกับไอ้ ก็ดีกันคนละแบบนะกับไอ้ตัวเก่าที่ใช้ เสียงที่ได้ยินตอนนี้เป็นเสียงไมค์ของไอ้ตัวนี้เลยนะตัวไอ้ไซบีเรีย200เนี่ย เรียกไซบีเรีย200แล้วกันคนน่าจะรู้จักมากกว่า ออกมาดิ ไม่ออกก็ reload สิครับ เพื่อนให้ช่วยไหมเพื่อน ให้ช่วยไหมเพื่อนให้ช่วยไหมเพื่อนไปยะ โอ้โหมึงก็มาเรียกพวกมาเยอะแท้
สำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ดึงดึงดึง